เดี๋ยวผมพาไปดูการทำงานนะครับท่านผู้ชม
นะครับสถานที่ของเรา นะ ช่วงนี้ก็ มาแล้วนะครับเขาบอกว่า มาทีหลังก็ไม่เป็นไรคุณพี่ทองใบของเรา ฝ่ายศาสนพิธีนะฮะเดินทางมาถึงแล้วนะฮะก็ขอขอบคุณพี่ทองใบด้วยนะฮะ
เจ้าของหน่วยนะครับ กำลังปีนโครงเหล็กนะครับติดป้าย
นะก็เดี๋ยวให้พี่ทองใบได้ดูความพร้อมนะฮะเพราะว่า ผมเองก็ได้ตั้งเทียนไว้แล้วเหลือแต่ธูป เดี๋ยวเราก็ได้ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนะฮะแต่ด้านฝ่ายศาสนพิธีนะฮะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่ทองใบนะครับ ที่ได้สละเวลามาร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้ก็ขอช่วยกันนะครับสำหรับบรรดาท่านที่เคารพบรรดาท่านผู้มีเกียรติของเรานะครับท่านใดที่จะร่วมติดพุทธผ้าป่า นะครับเป็นการกุศลนะครับเป็นกองบุญกองกุศลให้กับคุณพ่อชนะแก้วจีนนะครับใน ทำบุญครบหนึ่งร้อยวัน
ของพี่นี่ทำมานานหรือยังครับ
นะฮะในวันพรุ่งนี้
โอ้ก็เกือบสามสิบปีแล้ว
นะครับวันพรุ่งนี้เราก็จะอนุโมทนากล่าวคำถวายนะครับพระป่า
โอ้นานเหมือนกัน ดูนะครับสวรรค์บ้านนานะครับ
นะครับถวายวัด
ชื่อนี้ได้มายังไง
รามประหมอและเป็นทุน
คิดเอาเองอะ
คิดเอาเอง
การศึกษาให้กับ
มันมันเพราะดีนะ
ลูกหลานนักเรียนของเรา
เออเออ
<laughs> สว่าง
ผูกตะไลไฟ
เคยไหม
เคยเคย
พเนียเพื่อ
เคย
เมื่อกี่ปีอะครับ
นะครับ เป็นการร่วม
โอ้ก็สมัยก่อน
ไว้อะไรและร่วม
ก็หลายปีแล้วแต่เมื่อเมื่อไม่นานเร็วๆนี้ก็มี
ในพิธี
มีเหมือนกัน
เนี่ยมีก็ใช่จนสว่างอ่ะคือ
ทำบุญครบ ร้อยวันให้กับคุณพ่อ
อ๋อ
เขาบน
ชนะ
ยังมีอยู่ใช่ไหมฮะ
แก้บนเออแก้บนสว่างใช่สว่าง
นะแล้วก็คืนนี้ทีมงานโดยฉายภาพยนตร์
คือเจ้าภาพบอกให้ให้สว่าง
นะครับจะเป็นวิทูร
เออ ขอให้สว่าง
แล้วอย่างนี้พี่รับงานยังไงมั่งอะครับ
ภาพยนตร์สวรรค์บ้านนาภาพยนตร์ นครภาพยนตร์
งาน
ประเภทไหนมั่ง
คืนนี้ก็มาร่วมด้วย
แก้บน
ก็มี
ช่วยกันนะครับ
งานแก้บน
งาน
มาร่วมด้วยช่วยกัน
ทำบุญร้อยวันงานแก้บนงานบวชอะไร
แต่ก็นำประมาณเจ็ดโมงตามกำหนดการ
ตอนนี้พี่มีใช้เครื่องเสียงยี่ห้ออะไรมั่งครับ
นะครับในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับทาง
เนี่ยก็มีบีพาวเวอร์วอร์เทค
วอเทคนะครับ
แล้วก็พี่สองโพ
ครอบครัว
อืมผสมผสานกัน
คุณแม่เขียนและลูกๆนะครับก็
ครับครับ อืม
อ่าวอเทคนี้มีกี่ท่านครับ
จะได้อนุโมทนา
สี่
บุญที่เราร่วมกัน
มีสี่ท่านทั้งหมด
ครับสี่
นะครับพระป่า
เลยครับแล้ว
ครับ
นี้จะได้ถวายวัดราม
ตู้ลำโพงข้างละกี่ดอก
นี่ข้างละเก้าดอก
ประหมอและโรงเรียน
ข้างละเก้าดอก
นะครับ
ฮ
เก้าดอก
วัดใหม่ห้วยลึกโรงเรียน
อนนะฮะ
หอนข้างละสี่ดอก
วัดบางปะหมอเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลานของเรา
ข้างละสี่เสียงแหลมนะฮะ
ถึงแหลมข้างละสิบสองตัว
นะครับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้
ข้างละสิบสองดอกครับ
ครับอ่าที่ใช้ที่
อ่า
ร่วมกัน
ใช้อยู่นะ
พี่
กระทำนะครับเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่
พี่มีจอ กี่เมตร
ก็มีหก
นะครับมาร่วมงานบำเพ็ญกุศลทำบุญ
หกกับเจ็ดเมตร
หกกับเจ็ด
ครบร้อยวันให้กับคุณพ่อชนะ
ครับหกกับเจ็ด นี่
อ๋อ
แล้ว
นี่หกเมตร
ครับผม
เรายังได้ร่วม นะครับ
มีมีจอยังไงมั่งครับจอกระดกจอทัด
กองบุญกองกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์
ไม่เดี๋ยวมีทัดนี่แหละ
นะครับเพื่อ
เป็นทัดอย่างเดียวเลยครับตอน
กระดก
บูรณะ
นี้ใช่ไหมฮะ
ยอกระดกไม่มีแล้ว <laughs> ทิ้งไปแล้ว
บำรุงพระศาสนาเรา
แล้วถ้ามีคนสนใจอยากใช้พวก
นะครับ จะถือว่าเป็นกองบุญที่พวกเราได้ร่วมกันกระท
เครื่องฉายฟิล์มอย่างเงี้ยพี่ยังรับอยู่ไหม
ได้ได้ได้ยังมีอยู่
ำสำหรับคืนนี้ก็
ยังรับอยู่ใช่ไหมครับ
ยังมีอยู่เออพวกยังมีอยู่
นะครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เดิน
พอหาได้หาให้ได้
พอหาให้ได้
ทางมาถึงแล้ว
ครับครับ
แต่หนังอาจจะเป็นแบบฟิล์มเก่าๆอย่างนี้
นะครับจะสะดวกนะครับ
เออแล้ว
ฟัง
ใช่ไหมครับ
หนังใหม่ไม่มีแล้ว
ภาพ
หนังใหม่
มันจะเป็น
นะครับหรือ
ไม่มีแล้ว
เออเออเป็นหนังเก่าๆได้
ว่าจะนั่งพักผ่อนบริเวณด้านหน้า สถานที่จัดงาน
แล้วอย่างนี้เราเรารับแพงไหมครับถ้าเป็นเรื่องฟิล์มฮะเอาเอาฟิล์มก่อนเอาฟิล์มก่อน
นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ตามอัธยาศัย นะครับคาดว่าอีกไม่เกิน
ฟิล์มมันก็แล้วแต่จะเช่าอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่แพงแล้วฟิล์มอ่ะ
ห้านาที
ไม่แพงแล้วเนาะ
อืมก็เช่ากันไม่ไม่แพงแล้วเพราะมันหนังใหม่ไม่มีไง
เดี๋ยวพระคุณเจ้าจะรามวัดลำปะหมอ
อืมอืมครับผม
มันก็เช่ากัน
นะครับ
เหมาเหมาเอางี้เหมาเอา
ก็มีพระคุณท่านพระปรีชา
เดี๋ยววันนี้มาในงานอะไรครับ
นะครับเฉลิมพล
ทำบุญร้อยวัน
เตอร์นาคาพุทธโม
ทำบุญร้อยวัน
ครับครับทำบุญร้อยวัน
นะท่านเจ้าอาวาสวัดลำปะหมอ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมอลังการงานสร้างนะครับมีอยู่สามจอนะครับ
นะครับก็คงจะให้ความเมตตาเดินทางมาพร้อมคณะสงฆ์วัดลำปะหมอนะครับเป็นองค์สวดพระพุทธมนต์นะครับในช่วงค่ำนี้
เดี๋ยวพูดถึง เรื่องที่ประทับใจ ที่เราไปฉายหนังมาสักที่ให้ฟังหน่อยที่คนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ ทำบุญ ตักบาตรถวายภัตตาหารเช้านะครับ
ปีปีอะไรจำไม่ได้นะแล้วก็มีนะ
จำได้ไหม
จากนั้นในช่วง
มี
สมัยชายหนังไทย
ค่ำคืนวันนี้ครับผมเองก็ขอขอบคุณนะครับในนามของคุณแม่เกียรติแก้วจีน
สมัย ไม่ต้องมากสมัย เด็กเสเพอย่างเงี้ย
นะครับและลูก
เด็กเสเพ
สมัยก่อนนะโอ้โหคน
ครับ
ๆนะครับบุตรเขยบุตรสะใภ้ก็คงให้การต้อนรับกับท่านผู้มีเกียรติเรานะครับพร้อมทั้งพี่น้องอสม
คนเยอะ พิน มา ล่าสุดก็พี่มาก พี่มากพระโขนงนะ
พี่มากพระโขนง
โอ้นั่นโอ้นั่นนะคนเ
นะครับที่มาให้การ
อื
นี่ยนะชาย
ม
นะครับ
ชายแถวนี้
ต้อนรับกับท่านผู้มีเกียรติ
ฉายอยู่นี่เหรอครับ
ชายแถวนี้แหละมา
และอำนวยความสะดวก
แถวนี้เลย
ชายตรงคลองเนี่ยโอ้โหคน
นะครับตาม
คนเต็มเลยใช่ไหมฮะ
โอ้โหเยอะคนเยอะมากตอน
นโยบายของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นั้นก็หมื่นกว่าบาท
ในสภาวะโควิด สิบ
อ๋อเ
อืม
เก้า
หมือนกับช่วงนั้นเหมือนกับหนังจะกลับมาบูมอีก
นะครับ วันนี้ผมเองก็ต้องขอ
ก็
ครั้งเนาะ
ขอบคุณนะฮะที่
กำลังบูมกำลังบูม นะ
ได้รับเกียรติจากทุกท่าน่เลยนะครับเป็นที่รักและเคารพ
แล้วช่วงไหนพี เอาเครื่องฉายดิจิตอลมาใช้อ่ะครับ
นะครับของครอบครัวแก้วจีนครอบครัวแพรอัด
ก็เพิ่งจะ สามปีนี่มั้งประมาณประมาณ
นะครับ ที่อยู่บริเวณด้าน
สามปี
สามปีเนี้ยที่เริ่มใช้
หน้านะครับก็มี
ช่วงที่เปลี่ยนผ่านอ่ะพี่มีปัญหาไหม
ท่านนายกทหารแก้วจีนท่านกำนันละหงแพรอัด
เรื่องเรื่องการใช้เครื่องอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ
เครื่องเครื่องฉายเรื่อยเครื่อง
และอีกหลายๆท่านนะ
ครับเครื่องฉาย
ฉายเนี้ยเหรอ
ครับก็เป็นตัวแทน
ระหว่างจากฟิล์มมาเป็นดิจิตอลนะฮะ
นะครับเป็นตัวแทนไม่ว่าจะเป็น
ต้องเรียนรู้ใหม่อะไรมั่งไหม
ที่สมหวังของเรานะครับก็ให้การต้อนรับกับ
ไม่ต้อง ก็ ซื้อมาก็ใช้ก็ได้
ก็คือเอามาตั้งแล้วก็เปิดฉายเลย
ท่านผู้มีเกียรติเรานะครับอยู่บริเวณ
เออเขาก็ตอนไปซื้อเขาก็บอกหน่อยว่าเปิดยังไงยังไงอะไรเงี้ยเขา
หน้าสถานที่จัดงาน
อืม
ก็สอนให้หน่อย
นะครับ เป็นที่
ครับ ของพี่นี่เป็น
แล้วก็มาเรียนรู้เอาดูเอา
น่าชื่นใจนะครับว่าได้รับเกียรติได้รับกำลังใจ
ของพี่นี่เป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นเครื่อง double ไหมฮะหรือว่าเป็นเครื่องเดียว
สำหรับวันนี้นะครับทางด้านอาหารบนโต๊ะนะครับวันนี้ก็
สองสองสองเครื่อง
คือประกบสองเครื่อง
คงจะเป็นอาหารแบบ
สองเครื่องครับเออใช้สองเครื่อง
ใช่ไหมครับ
ไทยๆเรา
อ่าแล้วตอนแล้วตอนติดตั้งอย่างเงี้ยมันยุ่งยากไหมฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานฝ่ายโภชนาการด้วยนะครับมาร่วมด้วยช่วยกัน
ก็ยากหน่อย ยากหน่อย
เวลาเราจะให้มัน match กันอย่างเงี้
นะครับ
เออใช่
ย
จัดโต๊ะเก้าอี้ที่นั่ง
ใช้เวลาหน่อย
ต้องปรับปรับ
นะครับและ
เออ
พี่เป็นคนปรับเลยไหมครับ
ทางด้านอาหารให้กับ
ลูกชาย
ทุกท่านได้
ลูกชาย
เออผมทำไม่เป็น
ทานกันนะครับ
โอ
ห้ลายโต๊ะก็คงจะได้ทานอาหาร
<laughs> ให้ลูกชายมันทำ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอันนี้คือเขาเขารับ
แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทานกันไปเรื่อยๆ นะครับ
รับต่อทอดเลยไหมครับ
ส่วนอีกหลายๆโต๊ะหลายๆ
ครับ
คือตอนนี้เต็มตัวไหมเต็มตัวหรือยัง
ท่าน นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ได้ได้พอได้
นะครับเราจะได้ทานพร้อมกัน
คือเขาชอบอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นะครับเพื่อพระราม
เออ
ผู้ชมต้องการ
ปหมอ นะครับเดี๋ยวก็คงจะถึงทางวัดเจ้าภาพเรานะครับ
หน่วยของพี่ไปฉายเนี่ยราคามีเท่าไหร่มั่งพอบอกได้ไหม
ครับผมเองต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
พอบอกราคาได้ไหม
โดยมากจะจะตั้งราคาเองว่ามีงบ
ขอขอบคุณ นะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้
แค่เนี้ยห้าพันหกพัน
อ่า
ช่วงเช้าอย่าลืมนะครับท่านใดที่
อยู่ประมาณเนี้ยห้าพันหกพันเนอะ
อืม
ไม่มีภารกิจนะครับก็
ถ้าแบบต้องการชุดใหญ่เขาก็ไปเขาก็ไปเอาหนังเจ้าใหญ่ชุดใหญ่
มาร่วมกันทำบุญตักบาตรถวาย
เจ้าใหญ่
เลยเออ
ภัตตาหาร
ไปเลย
แต่อย่างพื้นพื้นบ้านเราอย่างเงี้ย
เช้า นะครับ และอานิสงส์นี้นะครับก็จะได้บังเกิด
ก็ประมาณนี้แหละ ห้าพันหกพัน
ห้า
แก่คุณ
เออเออ
หกพัน
พ่อสนั่นแก้วจีน
ห้าหกพันเนี่ยประมาณนั้นแหละ
อ๋อเราเราก็จะอยู่ในเรทประมาณ
นะครับที่มีคุณแม่
เออเรา
นี้
เกียรติแก้ว
ก็อยู่ประมาณนี้เพราะ
ใช่ไหมครับ
จีนประธานแทนงานพร้อมลูกๆ
อุปกรณ์เราไม่เยอะไงเราก็ลง
อ่า
หลานๆบุตรเขยบุตรสะใภ้
เท่าที่เรามีไงอุปกรณ์เรามี
อุปกรณ์ก็จะมีเท่าที่
และ
เออเท่าที่เห็นเออเนี่ยอ
เห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
และก็โดยเฉพาะ
ย่างอย่างเงี้ย
อืม
สำหรับในช่วงค่ำคืนวันนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากที่พิธี
ห้าพัน หกพันอะไรก็อยู่ประมาณไกลหน่อยก็หกพันใกล้ๆบ้านก็ห้าพัน
ทางศาสนาเสร็จแล้ว
อืมครับผม
สตาร์ทสตาร์ทที่ห้าพันขึ้นไป
นะครับได้เวลาอันพอสมควร
ครับ
ครับ
นะ นะครับทางลูกหลานได้
พี่รับงานในโซนไหนมั่งอะครับ
โอ้แค่
จัดหาพวกอะไรใบพะเนียง
ไม่ไกลหรอกก็อยู่ไม่เกินสิบกิโล <laughs> แต่ว่า
นะครับมานะครับ
แถวนี้ละแวกนี้ใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปไหนหรอกเพราะว่าหนังมันมีเยอะ
จุด เพื่อ ร่วมระลึก
มีเยอะ
ฉายเฉพาะหมู่บ้านก็พอแล้ว
คุณงามความดีของคุณพ่อชนะแก้วจีน
หนังมันเยอะไงตอนเนี้ยหนัง
แถวแถวนี้มีแบบ
นะครับ ทำให้
มีเกือบทุกวันเลยไหมหนัง
โอ้ไม่รู้หรอก
บรรยากาศงานทำบุญครบร้อยวันของคุณพ่อนะครับวันนี้
ไม่มีอะ อาทิตย์หนึ่งสองสองงานก็ดีแต่หาแล้วเดี๋ยว
ลูกๆและก็คุณแม่เขียน
อืม
เพราะหนังกลางแปลงมันเยอะตอนนี้
เองก็ จัดให้กับคุณพ่อชนะแก้วจีนนะครับก็มีพุทธอะไรใบพะเนียง
หน่วยของพี่เนี่ยแบบเดือนหนึ่งออกกี่ครั้งอะครับ
ก็ตีว่า
นะครับและภาพยนตร์
ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้างานก็บอกไม่ถูกเหมือนกันละ
นะครับก็ เฉลิมฉลอง
นะ
ช่วงที่บูมพีคๆสุดอะ
สมโภชกัน นะครับคืนนี้ภาพยนตร์นะครับก็มีทีมงานของวิทูรภาพยนตร์
โอ้ถ้าถ้าเป็นสมัยฟิล์มสมัย ห้าหกปีก่อนที่ว่าใช้ฟิล์มนะ
นะครับ สวรรค์บ้านนาภาพยนตร์
เดือนหนึ่ง
และนครภาพยนตร์นะวันนี้ก็
แทบจะ ยี่สิบยี่สิบกว่าคืนขึ้น
นำ
ยี่สิบ
โอ้โห
มาชุดเล็กๆนะฮะ
ขึ้นอ่ะ
เกือบเต็ม
วันนี้เป็นชุดเล็กๆก็ทางด้านทีมงานเดชาภาพยนตร์บอกว่าเราไม่ได้มาแข่งกัน
สมัยก่อนนะเออสมัยเดือนหนึ่งยัง มีนาเมษาพฤษภาเนี่ย จะจะจะเกือบเกือบเกือบเดือนอะ
นะครับเรา
ครับผม
สมัยฟิล์มนะแต่สมัย
มา
ครับ
ประดับ
นี้ไม่มีแล้ว
ครับผม
เกียรติในงานของ
ของพี่นี่มีหน่วยเดียว
สมัยนี้
คุณพ่อ
ใช่ไหมครับ
หน่วยเดียวหน่วยเดียว
ชนะแก้วจีนนะครับซึ่งการจัดครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เวลาเรา งานต่องานต่องานอย่างเงี้ยจะไม่แบบ
สมเด็จท่านกำนันละหงแพรหันของเรานะครับท่านนายกกล้าหาญแก้วจีนก็
มันจะไม่หน่วง
ไม่ไม่ไม่ไปได้ไปได้สบาย
ดีหรือว่าลูกๆนะก็ได้ร่วมกันจัดงานครั้ง
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
เออได้
นี้นะครับให้กับคุณพ่อ
เดี๋ยวนี้มันลดมากี่เปอร์เซ็นต์ละ
นะครับที่จากไป นะครับนี่คือสิ่ง
อะไร
คนจ้าง
ที่คุณพ่อได้กระทำไว้
มันก็จ้างถูกลงอ่ะ
แต่ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่
คนจ้างก็จ้างถูกลง
นะครับคุณพ่อเป็น
ถูกอยู่
ไม่เหมือนไม่เหมือนสมัยฟิล์ม
ที่รักที่เคารพของลูกๆ
อืม
สมัยฟิล์มเรายังเรียกราคาได้เพราะมันเราต้องไปเช่าฟิล์ม
หลานๆและเครือญาติ คนรู้จัก นะครับคุณพ่อเป็น
ครับ
มันก็แล้วแต่ฟิล์มอะฟิล์มแพงอย่างเงี้ยเราก็
ผู้ที่มีใจบุญใจกุศล
ระหว่าง
รับแพง
คุณพ่อชนะแก้วจีนเป็นผู้ที่อุปถัมภ์แก่วัดโรงเรียน
ฟิล์มกับดิจิตอลเนี่ยฮะ อันไหนที่แบบเงินมันเหลือๆกว่ากันอ่ะ
ไอ้นี่เหลือกว่า
นะครับและมวลชนมาโดย
อันนี้เหลือกว่า
เหลือกว่า
ตลอด
ฟิล์มไม่เหลือหรอก
ฟิล์ม ฟิล์มก็ไม่เหลือเลย
จน
ไม่เหลือ
ใช่ไหมฮะ
ท่านได้บรรจาก
หมดไปกับ
เพราะว่า
พวกเราไป
ค่าเช่า
โดยเฉพาะในช่วง
หมดค่าเช่าฟิล์มเยอะ เพราะฟิล์มแพงไงงั้นหนังใหม่มันก็แพง
งานบำเพ็ญกุศล
เออครับผม
ที่ลูกๆได้จัดกันก็สิบวัน
ไอ้นี่คือเสียเสียเป็นเดือนแล้วก็ฉายมันก็ยังเหลือดีกว่า
สิบคืน นะครับที่จัดให้กับคุณงามความดีของคุณพ่อ
ครับ ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยครับ
เพื่อเป็นการ
ศูนย์แปดหนึ่ง
นะครับระลึกนึกถึงและแสดงออกซึ่งความกตัญญู
สองห้าสามสามหนึ่งศูนย์เจ็ด เบอร์เบอร์ติดต่อ
สวรรค์บ้านนาติดต่อได้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณมากนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
กตเวที ที่ลูกๆนะครับได้จัดให้กับคุณพ่อชนะแก้วจีน ในช่วงพิธี นะครับตรงนี้เลยนะแล้วลูกหลานทั้งหมดเดี๋ยวไปยืนชายถนนนะครับไม่ต้องข้ามฝั่งนู้นนะฮะยืนฝั่งนี้เดี๋ยวร่วมกันอธิษฐานจิตแล้วกดรีโมทนะฮะเพราะว่าทางผู้ใช้แบบระบบเทคนิคนะสมัยก่อนนี้ต้องไปจุดทีละลูกนะสมัยก่อนนี้นะต้องไปจุดดอกไม้ไฟนี่ก็ต้องไปจุดต้นไทรต้นมันสมัยนี้ไม่ต้องนะฮะใช้ระบบรีโมทนะครับนะก็ใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยในพิธีจุดนะฮะครบร้อยวันให้ นะจะได้มีพุตะไลไฟประเนียงให้สว่างเจิดจ้าสวยสดงดงามเปรียบเสมือนเป็นแดนสวรรค์ชั้นวิมาน
ใช้ระบบไฟฟ้าเหรอครับ
นะที่ให้คุณพ่อไปสู่สุคติสัมปรายภพนะครับนะ
ไฟฟ้าจุด กดปุ่มแล้วมันก็จะติดเลยใช่ไหม
นะฮะนะ นะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวนายกกำนัน คุณแม่ไปไหวไหมไปยืนชายถนนเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนพร้อมกัน ช่างภาพไปเตรียมถ่ายรูปด้วยเดี๋ยวไปกดรีโมทตรงนี้ ตรงตรงอ่าช่างภาพอยู่นู่นนะเดี๋ยวพวกเราไปยืนชายถนนพร้อมกันหันหน้าไปทางพุนะครับหันหน้าไปทางไฟ นะฮะเนี่ยวันนี้มีไฟ นะครับนะเขียนว่าคุณพ่อชนะแก้วจีนนะ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันเป็นพุน้ำตกเป็นไฟน้ำตกนะฮะเป็นไฟน้ำตกนะเป็นตัวหนังสือคุณพ่อชนะแก้วจีน
ดูบรรยากาศ
อ่ะลูกหลาน นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาทานอ่ะไปตรงนู้นก่อนไปที่นายกก่อนอ่ะกำนันไปด้านนู้นเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนเป็นแถวเลยแล้วก็อธิษฐานพร้อมกันเดี๋ยวได้เวลาช่างเทคนิคจะให้กดรีโมทนะฮะว่าจะเป็นตรงไหนก่อนหรือว่าขึ้นพร้อมกัน
บ้านงานนะครับ
<laughs> ปีนี้นะก็เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยนะฮะทันสมัยสมัยก่อนลูกๆจะต้องไปจุดทีละคนทีละคน นะฮะสมัยนี้ก็เป็นใช้อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยนะฮะก็เป็นยุคดิจิตอลนะสมัยนี้ นะ ก็ใช้รีโมท <laughs> ใช้รีโมทบังคับ
เดี๋ยวผมพามาดูบรรยากาศนะครับ
นะฮะ
จุดพลุแบบใหม่นะครับ
ครับเดี๋ยว พี่น้องเราก็อธิษฐานจิตพร้อมกันด้วยนะครับว่าคืนนี้
ใช้ระบบไฟฟ้า
เรามาร่วมงานบำเพ็ญกุศลทำบุญให้กับคุณพ่อชนะแก้วจีนขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อชนะแก้วจีนไปสู่สุคติภพสัมปรายภพภพภูมิแห่งสวงสวรรค์ทุกราตรีกาลนะครับ ครับนี่ชุดแรกนะครับเป็นไฟน้ำตกนะครับเป็นไฟน้ำตกอาใครมีกล้องถ่ายรูปได้เลยนะ
ดูนะครับดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม
นะ
เรียบร้อยนะครับ
คุณพ่อชนะแก้วจีนนะครับนะชุดต่อไป
สวยงาม
นะครับจะเป็นดอกไม้ไฟหรือว่าเป็นผู้อะไรไฟประเดียงเดี๋ยวตามนะครับตามขั้นตอนนะฮะ
มีไฟเปล่าเออ
ครับสวยงามนะครับวันนี้สวยงามนะครับก็เป็นไฟน้ำตกนะครับคุณพ่อชนะแก้วจีน
เอาหนึ่งสองสาม
ครับ สวยงามนะครับนี่คือเป็นดอกไม้ไฟนะฮะดอกไม้ไฟ นะครับ ดอกไม้ไฟเป็นหยดน้ำนะครับเป็นหยดน้ำนะฮะ สวยงามนะครับสวยงาม ซึ่งสมัยนี้ก็จะไม่ค่อยได้เห็นกัน นะครับตั้งย้อนหลังไปสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีที่แล้วนะฮะจะมีเยอะทุกงานนะจะมีทุกงานนะครับสมัยก่อนนี้ประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มจะจุดนะฮะสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็ก นะที่ผมเป็นเด็กๆนะฮะก็จะจุดนะครับเพื่อเป็นการน้อมส่งดวงวิญญาณไปสู่สุคติภพนะสู่อัมปรายภพนะไฟนั้นสวยเหมือนเปรียบนะฮะก็แปลว่าเปรียบเป็นเหมือนแดนสวรรค์ชั้นวิมาน นะฮะก็วันนี้ ผมเชื่อนะครับว่าคุณพ่อชนะแก้วจีนท่านคงทราบด้วยญาณวิถี ว่าคุณแม่เขียนแก้วจีนผู้ที่เป็นภรรยาลูกๆหลานๆบุตรเขยบุตรสะใภ้และเครือญาติกระทำให้ในครั้งนี้นะครับกระทำให้ครั้งนี้ก็ท่านเองคงทราบด้วยญาณวิถี ผมเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อชนะแก้วจีนไปสู่สุคติภพภพภูมิแห่งสวงสวรรค์ ทุกราตรีกาลนะครับ จากคุณแม่เขียนแก้วจีนผู้ที่เป็นภรรยาและลูกหลานเครือญาติ ครับ ยังไม่หมดนะยังไม่หมดเดี๋ยวจะมีทราบว่าจะมี ตะไลไฟพะเนียงอีก <laughs> นะแล้วก็รู้สึกจะมีพลุอีกมั้งรู้สึกนะจะมีอีก ครับ ครับนี่คือ ตะไลเขาเรียกตะไลนะ พูดตะไลไฟพะเนียง <laughs> นะสมัยโบราณโบราณนะฮะ นะซึ่งสมัยก่อนนี้นะครับการจุดนะ การจุด ไฟ นะไฟตะไลนี้ต้องระวังสมัยก่อนนี้มันจะวิ่งเข้าหาคน <laughs> นะสมัยก่อนนี้ผมเป็นเด็กๆก่อนนี้จุดแล้ววิ่งหนีกันนะฮะ ครับสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับวันนี้ นะดวงวิญญาณของคุณพ่อชนะแก้วจีนคงชื่นใจ นะครับที่ผู้ที่เป็นภรรยาคุณแม่เขียนนะครับแก้วจีนและลูกๆหลานๆบุตรเขยบุตรสะใภ้นะจัดให้อย่างยิ่งใหญ่นะครับอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ครับสำหรับทีมงานพุตะไลไฟพะเนียงชุดนี้นะครับก็ ใครท่านใดนะครับที่มีความประสงค์จะใช้บริการ นะก็ติดต่อได้นะครับที่ทางเจ้าภาพของเราผมเองก็ไม่ทราบว่าคุณพ่อมาจากไหน <laughs> นะทีมงานเขตราชบุรีป่าไม่ทราบนะเขตโพธารามหรือเปล่า นะฮะ โดยมากส่วนใหญ่นะฮะพุตะไลไฟพะเนียงจะอยู่เขตโพธาราม นะฮะที่ ผมใช้บริการอยู่นะฮะก็อยู่เขตโพธารามเหมือนกันนะพุตะไลไฟพะเนียง นะครับไม่ทราบว่าทีมงานของคุณพ่ออยู่แถวไหนไม่ทราบสับนะสวยงามนะครับ นี่ นะเสียงดังก้องกังวานถึงแดนสวรรค์ชั้นวิมาน นะครับเพื่อเป็นการส่งนะครับน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อชนะแก้วจีนสู่สุคติภพ ภพภูมิแห่งสวงสวรรค์ นะครับ ครับสวยงามนะครับบนท้องฟ้านะฮะบนท้องฟ้าสว่างเจิดจ้าสว่างไสวนะฮะ ครับสวยงามมากนะครับสวยงามนะครับ ครับ ลูกหลานเราชนรุ่นหลังก็คงไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะฮะ คงไม่ได้เห็นกันบ่อยเพราะว่าสมัยนี้ นะครับทางสำนักพุทธศาสนา นะครับทางราชการก็มีการสั่งห้ามนะครับมีการสั่งห้ามไม่ให้จุดพลุ จุดพลุตะไลไฟพะเนียง นะโดยเฉพาะ เขตบางพื้นที่บางจังหวัด นะครับแต่ในงานครั้งนี้ทางท่านกำนันละหงแพอัดท่านนายกกหารเก้าอินนะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจุดนะครับนะขออนุญาตจุดพลุนะปกติเขตจังหวัดนครปฐม นะครับก็จะไม่ค่อยมีนะเพราะว่า นะการ จุด นะครับพลุสมัยนี้ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตจุดนะครับ ครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ทานอาหารกันไปเรื่อยๆนะครับทานอาหารกันไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราชมพลุเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวทีมงานหน่วยฉายภาพยนตร์นะครับทั้งสามหน่วยสามบริการเตรียมเพลงเพราะๆไว้นะฮะ หน่วยละหนึ่งเพลงเดี๋ยวพี่น้องเราจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากระบบเสียงที่มาตรฐานของวิทูรภาพยนตร์สวรรค์บ้านนาภาพยนตร์และนครภาพยนตร์ นะครับนะเดี๋ยวเตรียมเพลงเพราะๆเบสเพราะๆแหลมเพราะๆไว้จอละหนึ่งเพลงก่อน นะจอละหนึ่งเพลง นะครับนะเปิดเพลงเพราะๆลูกทุ่งเพราะๆให้คุณพ่อชนะแก้วจีนได้ฟังก่อนแล้วค่อยเปิดซาวใกล้ๆฉายค่อยเปิดซาว <laughs> เพราะตอนนี้เนี่ยพี่น้องเราจะได้ถ่าย